สวัสดีค่ะสบายดีมาพบกับหลวยซองกินไปไทยลาวเนาะเมื่อน,นี้ลวยจะเอาบรรยากาศออ่ทะเลมาฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นครั้งที่เกือบ3ปีแล้วที่โบได้มาเที่ยวทะเลเลยเนาะแล้วก็ ่วงนี้ถือว่าประเทศเปิดเดินทางสะดวกสบายรวยจะได้มีโอกาสมาเที่ยวเดี๋ยวรวยจะแบ่งปันมารวยมาพักใส่บรรยากาศแบบใดแล้วก็วอลไปฟังไปพร้อมๆกันเนาะเพื่อนๆซึ่งแบบบรรยากาศดีดีห้องแฮมอยู่ที่ที่ที่รวยมาพักนี่ห้องแฮมการ์เด้นซีวิลเนาะอยู่ที่พัทยาเหนือซึ่งเป็นห้องแฮม เก่าแก่โรงแฮมคือจีสร้างมาโดนละให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งบรรยากาศเบิ่งต้นไม้ที่ที่เพิเ่นสร้างมาแล้วก็เป็นโรงแฮมที่มาพักแล้วแบบประทับใจที่สุดเลยทุกคนเพราะว่ามันมีครบทุกอย่างเลยเนาะมีอยงแดครบทุกอย่างเดี๋ยวเราไปเบิง่งพร้อมๆกันเลยจะพาไปเบิ่งเด้อทุกคนไป ทุกคนเบงวิวอยู่มองนี้นะเลยจะพาเบงคือเป็นห้องแฮมที่ใหญ่บรรยากาศดีติดแคมทะเลหลายที่สุดเดยเบิงบรรยากาศโซนนี้จะเป็นโซนกลางๆเนาะทุกคนเนี่ยมีต้นไม้แบบรม่มรื่นสามารถมานั่งมา,าหับบรรยากาศหับโอโซนเนาะแคมทะเลเนี่ยอันนี้เป็นโซนกลางที่แบบมีทั้งห้องพัก แล้วยามกลางคืนก็มีแบบเป็นพับนะทุกคนมีหานอาหารอยู่นี่เนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิงไปเรื่อยๆอ,อันนี้ก็เป็นโซนที่อยู่ด้านท้ายเนาะด้านท้ายยังขนาดนี้ทุกคนซึ่งแบบมันมีหาดส่วนตัวเป็นของตัวเองนะบบมีคนภายนอกเข้ามาเฮาสามารถมาแบบ ดื่มดำกับบรรยากาศกับการท่องเที่ยวคือมาพักอยู่บนนี้ทีเดียวแล้วจบเลยอะแทบบาต้องไปหาทางอื่นเลยหรือว่าถ้าเพื่อนๆแบบอยากไปไปแสงสีเสียงกับไกลจากมองนี้เนาะอันนี้ก็พัทยาเหนือไปน้อยนึงกับพัทยากลางพัทยาใต้เนาะทุกคนแต่แบบเลือกเลือกห้องแฮมการ์เด s นซีวิวนี่บอพิทวังอิลีโอ้ย ใดทีอ่อยากาพาพ่อแม่กับครัวมาเที่ยวนำเนาะจุดชมวิวมีดอกไม้ทุกคนควาาแก่กันน่าจะแบบหลายปีเนาะต้นไม้ร่มรื่นที่สุดเลยอันนี้ก็แกทะเลที่สุดเลย หลังจากที่บบได้มาเที่ยวหลายปีแล้วเนาะพอได้มาแล้วกับแบบคุ้มค่าที่สุดเลยทุกคนมาสามคืนในยังบบพอเนอะยังอยากอยู่ต่อทะเลใสใสเคียวสุดสายตาจะให้ทุกคนเบ่งเนี่ยนันแบบสวยงามอะ่ะ อันนี้โซนด้านหลังของหรงแฮมเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบบาร์บริการมานั่งชิวๆมีเครื่องดื่มมีอาหารสั่งได้โอ้ที่สุดวู้วรรยากวศดีวด,ดีววววววแนะานำเลยเย้อเวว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 าววาวววววเวอ,อแนะนววว จบอยู่ที่เดียวเลยแนะนำโฮงแฮมนี้เลยคุ้มอิลีเพราะว่ามีหาดส่วนตัวแล้วกับแบบมีโซนที่ติดทะเลหลายที่สุดแล้วกับแบบเป็นธรรมชาติ่มรื่นมีมีทั้งแบบตึกมีทั้งแบบเป็นรีสอร์ทเนาะมีแบบเป็นลังๆัทักส่วนตัวแบบนั้นได้เลยทุกคน โอ้โหที่สดที่สดดิวยามเช้า,ชาวชื่นโอ้ยนี่เนาะพ่นบอกว่าต้องมาหับโอโซนแคมทะเลมันเป็นจังซี่เนาะมันแบบโู้สึกสดซื่นสดซื่นนะทุกคนพคนดูแลดีดีเด็ดเด็นละ เฉพาะอันโซนติดทะเลนีนกะยาวไกลทุกคนเห็นนี่บ่ปราสาทปราสาทไม้ที่มีือเสียงดงดังที่สุดที่สะเห็ดด้วยสะแกะสะลักด้วยไม้ทั้งหมดเลยครั้งหนึ่งเลยจะต้องไปให้ได้เลยยังไม่ได้ไปเถอะทุกคนเลยจะต้องไปชื่นชม ไปกลับไหว้เนาะเป็นสีไม้ลายมือของคนไทยที่เพิ่นแกะสลักเพชรทุกอย่างด้วยไม้ร้อยเปอร์เซนต์บนวิวบบรรยากาศดีว่านี่โอ้โหทุกคนเนี่ยตึกเนี่ย ทั้งหมดเลยก็เป็นของฮงแฮมเนาะตอนนี้เต็มหมดแล้วก็มีอีกลังดันข้างนี่ก็เต็มหมดรวยมาจองบบได้เลยเลยก็ได้โซนวิลล่าที่เป็นหลังๆเพราะว่ามันเต็มทุกคนเลยแขกมาจากต่างประเทศือว่าหลายไลยถือว่าออกหลังจากประเทศเปิดเนาะือว่าแขกคนฝรั่งมาเต็มทั้งฝรัง่งทั้งอินเดียทั้งจีนทั้งคนไทยเองคนลาวเองเนี่ย เบิ่งความใหญ่ของงองแฮมจำนี้นะยังเต็มบพอเลยทุกคนถ้าบจองหลวงหน้ากันยังบอได้เลยเนาะนจองหลวงหน้าและบรรยากาศก็กแบบดีเสามารถยูทันเดียวเดี๋ยวค่อยไปเบิงนะ้งเนาะอันนี้ให้เบิ่งวิวรอบๆก่อนสินว่าอันนี้เป็นโซนบาทุกคน ตอนนี้มันยเศร้าเดี๋ยวสวยสักหน่อยดมิหมดมืออยู่ที่นี่ทีเดียวจบ <c oughs> ดื่มดำกับบรรยากาศอยู่ที่นี่คุ้มเนาะเวลาเอามาพักโรงแรมมาเที่ยวแบบเขาเลือกสถานที่แบบนี้ฮะนะแบบแทบต้องไปหาทางอื่นเลย ใดมีไอเดียในการท่องเที่ยวแบบใดกะสามารถมาแบ่งปันกันได้นะทุกคนสำหรับรวยกับไอเดียในการท่องเที่ยวกะจะเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วกะเปลี่ยนบรรยากาศพักโรงแรมอยูเออ่เปลี่ยนสถานที่ไปแล้วก็พยายามจะเลือกที่มันเป็นสถานที่ที่แบบมีบรรยากาศดีแล้วกะเอาท่องเที่ยวอยู่ใน ห้องแฮมได้เลยโดยบรต้องไปศอกหาทางอื่นแต่ว่าอีกแบบนึงกับอาจจะหาแบบบนทักที่ราคาชื่อบรต้องเน้นบรรยากาศแล้วเอากับไปหาเที่ยวดื่มดำบรรยากาศบนอื่นเอาแบบนั้นก็ได้นะทุกคนก่นๆมีไอเดียในการท่องเที่ยวแบบใดกัะมาแนะนำแบ,บ่งปันกันได้เนะาะมาแชร์กันได้เนี่เป็นโซน,นที่สัน เอาได้เล่นน้ำได้ยังปลอดภัยเนาะจะเห็นมีเด็กน้อยพลังมาหลารหลายราคาทั้งคนไทยคนต่างาทุกคนจะมาท่องเที่ยวเนองเฟืองฟูสุรพุธเจริญเฟืองฟูที่สุดประเทศไทยบรรยากาศดีมีที่เที่ยวอย่างหลายละะ้วกา ราคาโอเคโบแพงปันดพอพอได้อาหารการกินแบบ่บทุกคนแบบให้การตอนฮับยิ้ยมแย้มแจ่มใสทุกคนมาพักอยู่นี่นะแบบว่าชิวสบายเลยส่วนสาะว่ายน้ำก็มีเนาะน้ำชืดบริเวณแม,ม่ช็มนี่เนาะปลายโองแฮมแกร์เดนซีวิว เมนูมอาหารเช้า้อนมาเบิ่งมีอยังเนี่ยกินอย่างนะ กันลุยเลยก่อนที่จะไปกินของข้าวเอาต้องกินผักมักไม่ก่อนนะเพื่อนนำย่อยกันนะทุกคน ตัดานปรจำทะเลแต่คนมันเต็มทุกคนเลยมันยังมุนีกบักมหยกเิคนจะลินียลำไส้มาเกี่ยวขึนไรอ่ะทุกคน you. Mm -hmm. สั่งลงมาทำจากด้านหน้านะส่วนนี้ทั้งส่วนจะเป็นล่างขึ้นมาขึ้นมาก็น้องจยาวมันจะเป็นเส,สื้อผ้ส่วนตัวสะดวกสบายก็ต้องขึ้นตึกเนะก,กระโดดกระโดด សូមចាំដាក់ឲ្យណាមផងខ្លួននេះតែទុកឲង อันน้ทางโซนแน่นหมดเลยทุกคน,นี่ตึกสูงสูง่กระแมนดันหน้านะะตึกสูงสูงเป็นแหลมที่ติดทะเลรายที่สุด,สดสกเก่าเกียรที่สุดบรรยาการสวยงามต้นไม้ร่มรื่นเราสิกปีแล้วนะทุกคนแนะนำมาเที่ยวเลย